สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อนนะครับ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมรถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ ทรงหรูๆเลยครับ คันนี้ Toyota Camry นะครับ ปี สองพันหก นะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ คันนี้เปิดไว้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจโทรสอบถามเจรจาไปดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ติดประกันชั้นหนึ่งมาด้วยนะครับ เป็นมือที่สองเข้ามือที่สามนะครับ ใครซื้อจะเป็นมือที่สามนะครับ สนใจให้ไปทดลองขับนะครับ ราคาเขาเปิดมาขายตามสภาพนะครับ ใครที่พอจะมีความรู้และใช้งาน แอล พี จี อยู่แล้วนะครับ ไปเช็คไปตรวจสอบได้เลยครับ ตรงนี้ก็เบาใจอุ่นใจได้หน่อยครับ เพราะว่ามีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่นะครับ ลองชมดูไปทดลองขับดูนะครับ ตัดสินใจได้แน่นอนนะครับว่าใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นก็แจ้งมาว่าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ มีสีก็อาจจะมีริ้วรอยบ้าง แต่โดยรวมถือว่าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ครับ ลองชมดูนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ติด แอล พี จี นะครับ ราคาก็เลยตกมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ลองชมดูได้ถ้าสวยถูกใจหาเอาไว้ใช้งานซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนคลับของ Camry นะครับ การซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ตัวนี้หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีโดนหนักครับ สนใจให้ไปเช็คไปตรวจสอบดูด้วยตาของท่านเองนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่แหละครับ หาไว้ใช้งานคุ้มครับ เพราะว่าถ้าเขาทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วน่าจะไปถึง สองเจ็ดสองแปด นะครับ ลองชมดูได้นะครับ สนใจให้ไปทดลองขับเจรจาต่อรองราคากันดูได้เลยนะครับ สภาพแบบนี้หาเอาไว้ใช้งานคุ้มครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงนะครับ ด้วยสไตล์ของ Camry ก็หรูหราแน่นอนนะครับ พลาสติกภายในก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เบาะหนังก็งามๆอยู่นะครับ ไม่ได้แตกมากมายอะไรใช้งานได้ครับ ถ้าเน้นนะครับ เอาไปใช้งานทรงหรูๆ ดูดีมีระดับ ตัวนี้ก็เป็นให้ท่านได้นะครับ เอาไปเก็บไปทำนิดหน่อย เบื้องต้นเขาแจ้งว่าสมบูรณ์ใช้งานได้ปกตินะครับ ลองชมดูได้ สนใจต้องไปทดลองขับไปตรวจสอบนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ผมแบบผมก็เอามาให้ชมครับ หนึ่ง เป็นแนวทางในการเรียนรู้ศึกษาด้วย จริงๆแล้วตัวเนี้ยถ้าหาซื้อตามบ้านผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตกลงราคากันได้ที่เท่าไหร่ ทีนี้พอมาขึ้นเต็นท์ยังไม่เปิดตัวก็จะอยู่ราคาแบบต่ำๆแบบนี้นะครับ พอเปิดตัวเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นไปครับ ลองชมดูได้ สภาพนี้แก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดเอาไปใช้งานได้ครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนนะครับ ตัวนี้ติดประกันชั้นหนึ่งเบาใจได้ครับ ไปเช็คตรวจสอบดูก่อนครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น